กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel วันนี้จะมารีวิวตัว buff eulopii นะครับ ซึ่งมันเป็นตัว eulopii แต่มัน buff <laughs> ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นตัว tier สี่เนาะที่ตีแรงมากๆ แรงแบบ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 โคตรๆคุณผู้ชม damage หกร้อยเนี่ยผมระดับไม่ธรรมดาอันนี้ผมเป็น elder นะครับ damage มันเลยเพิ่มนะ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว semi aquatic ด้วยเมื่อก่อนก่อนที่มันจะ redesign เนี่ยมันจะเป็นตัว terrestrial เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น aquatic ละ นี่สะดวก สะดวกมากเลย ใช่ แต่มันก็ยังใช้ออกซิเจนอยู่นะ ถึงมันจะเป็น semi aquatic นี่ โอ้โห แล้วก็มันกระโดดได้ด้วยครับเออ tier ไม่เหมือน tier สี่ตัวอื่นนะ กระโดดไม่ได้ โอเค ตัวนี้ใช้เวลาโกตั้งใช้เวลาโต สี่สิบห้า นาทีครับ ก็ไม่ค่อยนานนักเท่าไหร่นะ แล้วก็นะ เอช พี กับน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะดีเมื่อเทียบกับตัวใกล้ๆมันนะครับ แล้วตัวนี้ก็มี appetite ที่ค่อนข้างที่จะกลางๆนะ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยมากอะไร แต่ถึงมันจะตีแรงแต่มันตีค่อนข้างที่จะช้าครับ ตี cooldown หนึ่งจุดสอง วินาทีนะ ซึ่งนะ stamina มันก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเนื่องจากมันค่อนข้างที่จะเก่งอะเนาะ stamina ก็น้อยไปเรื่อยๆ อันนี้ผมเป็น elder ครับ stamina ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ผมเลยใส่ Rock Plushie มานะครับ ให้ stamina มันรีเร็วขึ้นนะ แล้วก็ status effect ที่มันทำได้ก็คือหนึ่ง injury สาม ก็คือตีไปจะติดสถานะ injury สามหน่วยนะครับ ซึ่งสถานะ injury ทำอะไรได้ดังนั้นหรอ สถานะ injury จะทำให้คุณวิ่งช้าลงนะครับ แล้วก็ poison ก็เหมือน แล้วก็ตีไปแล้วก็ได้ poison หนึ่งเอ้ย poison คือ อ่ะ เอางี้ คือสมมุติว่าเราตีเขาใช่ไหมอืมเขาก็จะได้ injury สามหน่วย แล้วถ้าเขาถ้าเขาตีเรามา เขาก็จะได้รับ poison หนึ่งหน่วยนั่นเอง poison ก็คือสถานะที่เวลาคุณโดนคุณก็จะแบบอัตราการ re stamina น้อยลงนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็โดน แล้วก็แบบมันจะทำ damage ด้วยนะ poison ซึ่ง status resistance ตัวนี้กัน bleed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบไม่สามารถโดนสถานะ bleed ได้ แล้วก็กัน poison ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่แหละมันต้อง buff อย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีชาร์จด้วย เวลาวิ่งเนี่ยจะมีหลอดชาร์จ ซึ่งอันนี้จะเป็นชาร์จประเภท power นะครับ ชาร์จประเภท power คืออะไรอย่างนั้นหรอเท่าที่ผมจำได้มันจะเหมือนเป็นแบบ เออทำให้ตีแรงขึ้นมั้งอะไรประมาณนี้นะครับ คือแบบสมมุติว่าเราชาร์จใช่ไหมแล้วเราก็ไปตีคนอื่นอ่ะ เออเขาก็จะโดน damage เราแรงขึ้น แล้วก็น่าจะโดนสถานะ bleed ด้วยนะครับ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนเท่าไหร่นะ น่าจะตามเวลาการชาร์จแหละ แล้วก็ ability มี Agile Swimmer นะครับ นี่คุณผู้ชม เวลาเราว่ายน้ำใช่ไหม อ่า มันจะมีหลอดออกซิเจน แล้วเราสามารถแบบเราจะได้หลอดออกซิเจนเพิ่มเติมนะครับ เออ แล้วก็อะไรนะ ได้ stamina เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็วิ่งเร็วเดินเร็วขึ้นด้วยนะ โคตรโกงอ่ะ ตอน redesign เสร็จ แล้วก็มี มีอะไรอีกนะ ability ability ก็มี เออ มี Earthquake คุณผู้ชม เออ Earthquake ก็คือ แบบสามารถทำให้ศัตรูรอบๆติด injury ได้เหมือนโควิดโลเปอร์คุณผู้ชมนี่ โดดใส่แล้วก็ ตุ้ม Earthquake นะครับ อ่าฮะ แล้วก็มี Grab ด้วย Grab ก็คือท่าที่สามารถจับ นี่ไงมีคนเล่นตัวนี้ด้วยใช่สามารถจับตัวที่น้ำหนักเบากว่าได้นะ ซึ่งควรจะจับใครใครก็ได้เลยถ้าน้ำหนักเขาเบากว่าในระดับหนึ่งนะ สมมุติแบบเบาเบากว่าหนึ่งปอนด์เนี่ยมันก็จับไม่ใช่ได้นะ <laughs> มันจะไปจับได้ไง โอเค ก็ข้อมูลคร่าวๆก็ ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากอีเวนต์ตีบอสนะครับ สองพันยี่สิบสอง แต่ปีนี้มันก็มีขายนะนี่ ขายที่เอาไม่ใช่ร้านค้าอีเวนต์ร้านค้าอีเวนต์ เนี่ยครับ เจ็ดพันห้าร้อย เอกแพงมากนะ แพงมาก เจ็ดร้อย Robux อ่ะคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งแบบ อีเวนต์มันก็ทำค่อนข้างยากเลยนะดีนะผมแบบไปทำอีเวนต์ปีก่อนๆมาเลยได้มันมาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ข้อดีของมันอย่างที่พูดไปต้นคลิปก็คือมันตีแรงมากๆแบบ damage เมื่อเทียบกับตัวอื่นใน tier มัน damage หกร้อยนะคุณผู้ชมเยอะกว่าพวกเยอะกว่าโคลาโตสอีกมั้ง เยอะเท่าเท่าเคนดิวอ่ะถ้าผมจำได้นะ แล้วก็ตัวนี้มันก็มีแบบ bleed block poison block ด้วยก็คือแบบอึดในระดับหนึ่งด้วยคุณผู้ชม โดน bleed ก็ไม่เป็นไร โดน poison ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าโดน corrosion เรียบร้อยน้ำหนักหาย <laughs> Plushie ที่ผมแนะนำสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ผมแนะนำ Void Plushie อย่างมากคุณผู้ชม แต่ผมไม่มีผมจนนะครับ ผมมีแค่เออ Cold Plushie กับ Rock Plushie ก็ใช้แทนๆไปก่อนนะกับบ้านเรามีแค่เนี้ย เออบ้านเรามีแค่เนี้ย ซึ่งตัวนี้ตอนที่มันเป็นร่างเด็กบอกเลยว่าแบบโอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยคุณผู้ชม ตอนที่มันเป็นเด็กนะคุณผู้ชมต้องแบบเอาตัวรอดแบบ ให้แบบไอเนี้ยเอาตัวรอดให้แบบสุดยอดอะ แล้วเวลาโตมันก็ไม่ได้ เร็วไม่ได้ช้าอะไร สี่สิบห้า นาทีถ้าเมื่อกี้ผมพูดเร็วผมขออภัยด้วย สี่สิบห้า นาทีมันก็ค่อนข้างนานอยู่คุณผู้ชมก็เกิดมาก็ไปหาเบอร์รี่กินเอาเอาสถานะเซเตติดเลยก็ได้ มันจะได้โตเร็วๆขึ้นคุณผู้ชมเออทิปนะทิปทิปทิป แล้วข้อเสียของมันอันนี้ไงผม Elder เต็มไว้แล้วแล้วข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตีเออไม่ใช่เอออันนั้นก็ข้อเสียอย่างหนึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ hitbox มันเล็กคุณผู้ชมแบบตีโดนยากมาก มันตบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ย hitbox มันก็จะแค่ประมาณเนี้ย แล้วแบบบางทีแบบแล้วเราก็หมุนตัวไม่ค่อยเร็วด้วย ตัวนี้หมุนตัวช้าคุณผู้ชม ก็นั่นแหละ เวลาโดนตัวเล็กๆกัดมันก็จะลำบากหน่อยนะตัวนี้ ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกระดับเรามันเทพอยู่แล้วจัดการได้หมดอ่าโอเคมาเรามารีวิวแอนิเมชันก่อนนี่คือแอนิเมชันเดินครับต้วมเทียมต้วมเทียมเลยนะแอนิเมชันนั่งนี่แอนิเมชันนอนแอนิเมชันวิ่งนี่ วิ่งด้วยความตั้งใจ แอนิเมชันกระโดด ตูมแอนิเมชันมุดดิน นี่เหมือนว่ายน้ำฟรีสไตล์ไม่ใช่ดิท่าอะไรไม่รู้แหละท่าปลาดาวมั้ง <laughs> ท่ากระโดด งาโกรธแล้วเนาะ ท่า cover นี่ กลัวแล้วก็ ท่าดื่มน้ำ อร่อยอร่อยท่าดึกท่ากินหญ้าอืม กินอาหารนั่นแหละ งำ ตัวนี้ผมแบบเห็นแล้วท่านอนมันคิดถึงโปเกมอนตัวหนึ่งอะสแลกสแลกคิงอะเออโปเกมอนสล็อตล่างสามคุณผู้ชมเออตีแรงนะตัวนั้น เนี่ยมีแต่คนเล่น buff eulopii นี่ นี่อันนี้แต่ง skin เหมือนคลอสไซเลย เออเริ่มเริ่มหลอนโปเกมอนแล้วคุณผู้ชม ช่วยด้วย โอเค สำหรับตัวนี้ก็เออเนาะว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำให้ดูอีกรอบก่อน นี่ เอออันนี้ของผมเป็น glimmer นะครับคุณผู้ชมมันก็จะเรืองเรืองแสงเป็นบางส่วนนะ คุณผู้ชมก็ มันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ก็นั่นแหละนะหัวนมเรืองแสง <laughs> เป็นอันนี้เหรอเป็นพ่อชินจังใน The Movie โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปละบาย